ออกมาเถิดธิดาของข้า ออกมาเถิดธิดาของข้า
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นมีใครจะเรียกเลยบัวบ้าปะเนี่ย
ออกมาเถิดธิดาของข้า
เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย
ถึงท่านซาตานจะไม่ให้เรามีความรัก แต่ก็ อืม เราไม่ได้ชอบใครอยู่แล้ว อุ้ยเราขอโทษนะ
อืม ไม่เป็นไร
เฮ้ยฝรั่งนี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนี้นิสัยก็ดีขึ้นเยอะเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อน
เธอเจ็บตรงไหนบ้างไหม
เธอทำของฉันหล่นอ่ะไม่คิดจะเก็บไว้เลยเหรอ
อืม เห็น แล้วทำไมนายไม่เก็บเองอ่ะ เป็นง่อยเหรอ
เอ้าแล้วทำไมเธอพูดงี้อ่ะ ฮะ เฮ้ย
ดูสิ ถ้าผมเสียทรงอะจะเป็นยังไง
เฮ้ยคุณตกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย
ท่านซาตานทำไมพลังของรถที่ผ่านมา มันหายไป
ที่มันหายไปก็เพราะข้าเองถ้าพวกเจ้าอยากมีพลังวิเศษต่อไปมีกฎหนึ่งข้อ นั่นก็คือ ห้ามมีความรักกับมนุษย์ เป็นอันขาด
search ข้อมูลก่อน
อ้าว น้ำหมดแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร
เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ
ก็เติมน้ำไง ก็หิวน้ำอ่ะ นี่เห็นไหมได้น้ำละเอาไหมหิวน้ำปะ
ไม่เป็นไรแกเอ้ยเดี๋ยวฉันขอขอก็ได้ฉันขอแล้วกันฉันจะรดน้ำต้นไม้ให้น้องอ่ะ โตไวๆนะ อืม เฮ้ยโตเต็มที่เลยอ่ะนี่ไงแกน่ารักไหมน้องโตไวมากแบบรดปุ๊บโตปั๊บเลย
ก็ความสามารถพิเศษแกไง
ว้าย ออสการ์
สวยแล้ว เห็นปะวะ
ฉันว่าไม่แก ไม่เห็นหรอก ใช่ใช่ นี่ออสการ์นายอยู่ในห้องเรียนนานหรือยัง
มานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่พวกเธอจะมาอีก พูดเธอไปเลยอ่ะ ถ้านายทำตัวพูดเธอแปลก
เสียงสูงขนาดแกแบบ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรแกออสการ์
ๆเมื่อกี้พูดเธอพูดอะไรพิเศษพิเศษนะ
ฉันว่าเราต้องไปกินข้าวแล้วแก
อ๋อใช่เนาะ
หิว
สั่งกันนี่ไงก๋วยเตี๋ยวพิเศษ
ใช่ร้านป้าจุ๋มเหมือนเดิมใช่ไหม
ป้าจุ๋มเหมือนเดิมแก
ป้าจุ๋มเหมือนเดิมเราว่าหิวหิวรีบไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวร้านร้านแกเขาเปิดเร็วและปิดเร็วมาก
แก โอ้โหโคตรหิวเลยอะ
ไปรีบไปดีกว่าเจอกันออสการ์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ฉันไม่เชื่อหรอกมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่
อืมออสการ์เห็นหน้ากับรุดบ้างปะ
ๆเห็นเขาบอกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิพาย
อะไรกันเนี่ยทำไมออสการ์ต้องมาหลอกจับมือเราด้วยเนี่ย หรือว่าออสการ์จะชอบเราเนี่ย
น่ามีอะไรจะถามนิดหน่อยอ่ะนั่งก่อนสิ ฉันว่าหน้ากับรุดแปลกๆอ่ะสองคนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
แปลกแปลกยังไงอ๋อ
เห็นชอบซุบซิบกันอะไรแปลกๆแล้วพอเห็นฉันนะทำท่าทำแปลกๆทุกทีเลย
อ๋อสองคนนั้นไม่มีอะไรแปลกหรอกสองคนนั้นก็แปลกปกติอยู่แล้วอะ
เออพายเมื่อก่อนที่เราเคยแกล้งเธออะเราขอโทษนะ
เฮ้ยทำไมออสการ์พูดนี้กับเราอะ
งั้นเราขอเป็นเพื่อนเธอได้ไหม
อ๋อได้สิ
งั้นต่อไปนี้พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ
เฮ้ยออสการ์ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเขินชะมัดเลยเออออสการ์เดี๋ยวเรามานะเราไปหาอาน่ากับรุดก่อนเดี๋ยวมา
ฉันต้องรู้ให้ได้เลยว่าพวกนั้นมันมีความลับอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องลองถามพายเพราะพายอ่ะน่าจะหลอกง่ายสุด
แก เห็นไหมแกใช้พลังแบบนี้ออสการ์ก็มาเห็นพอดีนี่ก็ไม่รู้นะว่าออสการ์เขามาแต่ตอนไหนอะ
ก็ฉันไม่รู้ไงว่าใครอยู่ในห้องบ้างอะอย่าว่าแต่ฉันเถอะแกก็ใช้พลังเหมือนกันนั่นแหละโทษแต่ฉัน
ฉันก็คิดเหมือนแกไงไม่คิดว่ามีคนจะอยู่ในห้องอะ
ก็นั่นไงฉันบอกแล้วว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่อยู่นี่กันเองเหรอเกิดอะไรขึ้นแกทำอะไรกันอะ
ก็รู้ไงใช้พลังพิเศษในห้องอะ
โอ้ยอย่าว่าแต่ฉันเลยนี่อะทำพลังวิเศษชัดกว่าเพื่อนเลย
ฉันกับเพื่อนอะไรแกก็ทำค่ะ
ฉันทำอะไรฉันทำนิดเดียว
แหม พลังดินมันก็ขึ้นมาแล้วค่ะต้นไม้ของแกอะ
แกพลังน้ำเวอร์มากแล้วเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างในใครจะเห็นอะไรหรือเปล่า
ก็ใครจะไปรู้ล่ะแกก็ใช้เหมือนกัน
แกใช้ก่อนด้วยซ้ำ
แกนั่นแหละใช้ก่อน
แกใช้ก่อน
อ๋อฉันใช้ก่อนแล้วแกก็ใช้ตาม
ฉันว่าแล้วเชียวก็ว่าออสการ์พูดอะไรพิเศษพิเศษอยู่คงจะเห็นว่าพวกเธอใช้พลังพิเศษแน่เลย
เห็นไหมแกฉันบอกแล้ว
บอกแล้วล่ะ
แกอะไรแกอะไร
เออหยุด
หยุดเข้าไปเรียนกันได้แล้วไป
แกเนี่ย
ได้แก
ร้านอิ่มมากป้าจุ๋มให้เยอะเนาะ
จริงพิเศษไงแก ใช่ฉันบอกแล้วอร่อยไง
ทุกคนอย่าทำเลยนะ ออสการ์อยู่ในห้องเห็นไหม
ออกมาเถิดธิดาของข้า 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 ออกมาเถิดธิดาของข้า
เอ้าเฮ้ยสาวคนนั้นหายไปไหนเนี่ย อะไรวะอยู่ๆก็หายไป ไปหาดีกว่า
พวกเจ้ามากันแล้วใช่ไหม แล้วธาตุไฟหายไปไหน
ตัว บัวหายไปไหนอ่ะ
จริง ลืมสังเกตไปเลยอ่ะ
บัวไม่มาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่หรอ
เอ่อ งั้นให้พวกเราไปตามธาตุไฟให้ไหมคะ
ไม่ต้อง วันนี้พวกเจ้าจะได้รับอัญมณีประจำธาตุของตัวเอง ตอนนี้ มันได้วางอยู่ตรงหน้าพวกเจ้าแล้ว
นี่ไง
อัญมณีที่อยู่ในกล่องจะมีทั้งหมดสี่ธาตุ ได้แก่ อัญมณีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ ซึ่งเป็นตัวแทนพลังของพวกเจ้า พวกเจ้า จะต้องเก็บรักษาอัญมณีนี้เอาไว้ให้ดี ถ้าหากมีคนใด มาเอาอัญมณีของพวกเจ้าไป พวกเจ้าจะสูญเสียพลังธาตุและผู้ที่ได้ไป ก็จะได้พลังธาตุนั้นแทน พิธีรับอัญมณีของพวกเจ้า ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเจ้า ต้องรักษาอัญมณีของพวกเจ้าไว้ดีๆ และจงรีบตามธาตุไฟมาพบข้าภายในระยะเวลาหนึ่งวันนี้ หากเลยเวลาพลังของธาตุไฟ ก็จะหายไป และสิ้นสุดในการเป็นธิดาซาตาน
ใครมันจะไปไหวอะเรียนคณิตก็ต้องสองชั่วโมงรวด โดดเรียนดีกว่า
เฮ้ย บัวไปไหนวะโดดเลยแน่ๆเลยทรงเนี้ย ตามไปดูดีกว่า
เซ็ง โดดเรียนทุกคาบดีกว่าคาบเนี้ย
อ้าวบัวมันนั่งทำอะไรที่ศาลาวะเนี่ยทำไมเข้าเรียนจริงๆเหรอวะ
ออกมาเถิดธิดาของข้า ออกมาเถิดธิดาของข้า
อะไรวะเนี่ยเรียกอีกแล้วเหรอโอ๊ยเรียกนั่นแหละรำคาญ ไอ้พลังบ้าเนี่ยฉันไม่อยากได้ซะหน่อย
ออกมาเถิดธิดาของข้า
โอ๊ย หยุดเรียกดิ
อะไรของบัววะใครเรียกบัววะ
โอ๊ยหยุดเรียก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 ไปแล้ว
ไม่เห็นมีใครจะเรียกเลยบัวบ้าปะเนี่ย
ออกมาเถิดธิดาของข้า
โอ๊ยหยุดเรียกดิรำคาญ
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ย โอ๊ย อ้าวหายไปไหนแล้วอะ
โอ๊ยโอ๊ยหยุดเรียกได้แล้ว โอ๊ยหยุดเรียกดิ โอ๊ย
บัวนี่เธอโดดเรียนเหรอ
ออกมาเถิดธิดาของข้า
โอ๊ยหยุดเรียกดิ
เรียกเรียกอะไรฉันแค่ถาม
โอ๊ย
ออกมาเถิดธิดาของข้า
ไปก็ได้หยุดเรียกกันละ
อะไรของบัววะใครเรียกบัว
เจ้าไปไหนมา
ก็ โดดเรียนไปร้านเกมมา
ต่อไปนี้ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหนถ้าข้าเรียกแล้วก็เจ้าก็ต้องมา
แล้วคนอื่นทำไมไม่มา
ธิดาทั้งสามของข้า ได้มาก่อนหน้านี้แล้วเหลือแต่เจ้าที่หายไป
แล้ว ท่านมีอะไรจะบอกเหรอ
ข้าอยากจะมาบอกว่าเจ้าจะต้องมารับอัญมณีของเจ้ามาดูแล ซึ่งอัญมณีของเจ้า คือธาตุไฟ พวกเจ้า จะต้องเก็บรักษาอัญมณีนี้เอาไว้ให้ดี ถ้าหากมีคนใด มาเอาอัญมณีของพวกเจ้าไป พวกเจ้าจะสูญเสียพลังธาตุและผู้ที่ได้ไป ก็จะได้พลังธาตุนั้นแทน
บัวอยู่ไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เนี่ยนึกว่าโดดเรียนอยู่ที่สนามเด็กเล่น ไม่เห็นมีใครสักคนเลย
หรือว่าไปดูที่สวนหลังโรงเรียนไหม
ไม่มีอ่ะแก
ไม่มีจริงด้วยอ่ะ
บัวอยู่ไหนอ่ะ สนามเด็กเล่นก็ไม่มีสวนหลังโรงเรียนก็ไม่มีที่โรงเรียนก็ไม่มีอีก วันนี้บัวได้มาโรงเรียนไหม
ก็ไม่เห็นตั้งแต่เช้าเลยนะ
เห็นไหม
แต่บัวบอกแล้วว่าจะมาโรงเรียนอีกวันเนี้ย
ฉันว่านะ บัวน่าจะ หลอกพวกเราแล้วแหละ ไม่มาโรงเรียนหรอกมั้งวันนี้ถ้าไม่เห็นตั้งแต่เช้าไปเข้าห้องดีกว่าตรงนี้ยุงเยอะ
อืม
แกพวกเราจะเอายังไงดีกับอัญมณีนี่ดีอะ
ใช่มัน ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนอ่ะ
หรือว่าลองทำแบบนี้ดูไหม
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วมันหายไปแล้วจะทำยังไงอะพาย
เอองั้นเดี๋ยวฉันขอลองดูก่อนนะ
อุ้ย กลับมาจริงด้วยอะ
งั้นพวกเรามาเก็บพร้อมกันเลยดีกว่า มา หนึ่งสองสาม
เฮ้ยหายไปจริงด้วยอะ
ไปทีนี้พวกเราก็สบายแล้วเนาะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาขโมยอัญมณีของเราได้
อืม ไปงั้นพวกเราเข้าห้องดีกว่า
ไป
อ้าว บัว หายไปไหนมารู้ไหมว่าซาตานหาแก
ท่านซาตาน
รู้ไหมว่าท่านซาตานหาแกอยู่ตั้งนาน
เออฉันได้ยินแล้วอ่ะที่ท่านซาตานเรียกอ่ะแต่แค่ฉันไม่อยากไปเอง
โหนี่เธอกล้ามากอะที่ไม่ไปเจอท่านซาตานอะเธอทำแบบนี้ทำไมอะ
ก็ฉันไม่อยากเจอไง
แต่ถ้าเธอทำแบบเนี้ยเธอจะไม่มีพลังนะ
ใครสน
ก็ท่านซาตานไง
เออ อะไรซาตานนะ
ไม่มีอะไรฉันก็แค่อยากกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาล
นี่ฟาร์มอะมาเห็นฉันใช้พลังใช่ปะแล้วมันก็แอบตามมาอยู่ไม่ไม่หยุดเลยอะ
ไอ้ฟาร์มนี่ชอบเผือกประจำเลยอะฉันไม่ชอบเลย
ได้ชอบเผือกมากใช่ไหม ฉันจัดการเอง
ฉันฝากจัดการด้วยนะฉันไม่อยากเห็นหน้ามันฉันกลัวมันจะจำว่าฉันใช้พลังอะไรบ้าง
ได้เลยแก
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ๊ยอ้ายนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
โคตรตลกเลยอะ
ฝากเช็คชื่อฉันด้วยนะฉันไปละ
เฮ้ย โอ๊ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
พอได้แล้วมั้งเอาออกได้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครรู้ไหมเมื่อกี้อะไรติดฉันเต็มหมดเลยอะ
อะไรของเธอฟาร์มเธอบ้าหรือเปล่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ใช่ไหม
ใช่ไปดีกว่าไป
เอ้า อะไรวะเนี่ย เป็นอะไรวะไอ้ฟาร์มไอ้เตอร์ไอ้เตอร์ ช่วยด้วยดิวะเมื่อกี้อ่ะมันมีเถาวัลย์อะไรไม่รู้อ่ะมันติดตัวฉันเต็มเลยโอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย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  ฉันก็เคยโดนเหมือนกันฮะนายเคยโดนเหรอเออมันเป็นเถาวัลย์มาพันรอบตัวแกแล้วก็มัดเอาไว้ใช่ไหมล่ะเฮ้ยใช่แบบนั้นเลยว่าแต่นายรู้ได้ไงวะฉันบอกแล้วว่าฉันก็เคยโดนเหมือนกัน แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอวะที่เถาวัลย์มาพันตัวพวกเราเองอะไม่รู้เหมือนกันฉันก็ยังสงสัยอยู่ว่าใครมันทำใครจะมาสั่งเถาวัลย์มาพันพวกเราอะไอเตอร์บ้าแล้วเออว่ะ ไปดีกว่าไอเตอร์ไปดิ